สวัสดีค่ะ ชื่อจ้านะคะกำลังจะไปเรียนที่ SOAS University of London
ทันนะครับกำลังจะไปเรียนต่อที่ Warwick Business School
ชื่อเล่นชื่อแฮมครับ จะไปเรียน Maurice Beckett
ชื่อโมนะคะ จะไปเรียน intake นี้ปี 2022
ชื่อมีนะคะ ไป University of Leeds ค่ะ
ชื่อเจนะครับ จะไปเรียนต่อ Newcastle University นะครับ
ชื่อเล่นชื่อบุญค่ะ จะไปศึกษาต่อนะคะ สาขา LLM
ชื่อจูเนียร์กำลังจะไปเรียนต่อที่ Leeds Beckett University ครับ
พี่เต้ยคอยดูแลนะคะ
พี่เต้ยครับ
พี่เต้ยครับ
พี่หมีฮะ
พี่อุ่นค่ะ
counselor เป็นพี่ปื้มนะครับ
พี่ปื้มเป็น consult
พี่ปลื้มนั่นเองค่ะ
พี่ๆดูแลตั้งแต่ขั้นตอนที่เลือกมหาวิทยาลัย
พี่ปื้มก็จะดูแลตั้งแต่เราเลือกคณะเรียน
การจ่ายเงิน การขอ CAS
แนะนำว่าอะไรที่แบบเหมาะกับเราอะนะคะ
พี่หมีช่วยเดินเรื่องเอกสารนะทั้งหมดเลย
ช่วยดูเรื่องวีซ่าด้วยค่ะ เอกสาร
ช่วยหาข้อมูลเพิ่มให้อะไรที่แบบเราอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หาตลอดแล้วก็คอยโทรหาตลอดเลยครับผม
ถ้าอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทั้งปตรีปโทที่อังกฤษนะก็ BRIT Ed เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆฮะ
ใครที่สนใจหรืออยากไปเรียนต่อเมืองนอกมาใช้บริการของ BRIT ได้เลยครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะไปเรียนที่ประเทศอังกฤษค่ะ ก็สามารถติดต่อ BRIT Education ได้เลยค่ะ
ถ้าใครสนใจจะไปเรียนต่ออังกฤษก็มาปรึกษาพี่ปื้มที่ BRIT Ed ได้นะคะ
พี่ๆน้องๆคนใดสนใจที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็แนะนำ BRIT Ed เลยครับ
ถ้าน้องๆที่กำลังมองหาเอเจนซี่อยู่ก็แนะนำ BRIT Ed
น้องๆ พี่ๆ หรือว่าเพื่อนๆ นะคะ ที่กำลังดูศึกษาต่อนะคะ ต่างประเทศนะคะ ก็ฝากสถาบัน BRIT ไว้ในใจด้วยนะคะ
ผมแนะนำครับว่าควรจะมีใครที่เขามีความรู้เรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบ professional ในเรื่องนี้ฮะคอยช่วยเหลือคำแนะนำเรา แล้วผมก็แนะนำครับว่า BRIT Education ครับ